สนับสนุนโดยสุดๆเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการรอบรู้ข่าวเกษตรและผมวรัตน์วานิชวัฒนากุลครับวันนี้จะพาไปดูนาข้าวญี่ปุ่นในประเทศไทยกันนะครับแต่ไหนแต่ไรบ้านเรานี่ปลูกข้าวเจริญงอกงามนะครับนอกจากจะใช้บริโภคในประเทศก็ยังส่งออกให้กับนานาประเทศทั่วโลกได้ด้วยเชียงรายบ้านเราทางเหนือเนี่ยเดิมทีข้าวเหนียวก็เป็นพืชเศรษฐกิจหลักนะฮะแต่ว่าตอนนี้ที่เชียงรายเขากำลังมีการปลูกข้าวญี่ปุ่นมีศูนย์วิจัยข้าวเชียงรายส่งเสริมให้ปลูกเลยเพราะว่าพื้นที่เนี่ยอุณหภูมิไม่ร้อนข้าวญี่ปุ่นก็จะมีผลผลิตมากมีเกษตรกรรายใหญ่มารับซื้อที่พอจะคุ้นเคยกันก็คือภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจินะครับก็มีการตั้งเป็นโรงสีข้าวญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยชื่อโรงสีธนาเกรนไว้ที่เชียงรายแห่งนี้ที่อำเภอพานนะครับจะแบ่งเป็นปูนซีเมนต์นะฮะทำเป็นแปลงสำหรับอนุบาลข้าวญี่ปุ่นที่อายุประมาณ 20 วันก็จะคุมปริมาณน้ำและอุณหภูมิได้ดีกว่าปกติก่อนที่ต้นกล้าจะแข็งแรงแล้วค่อยนำไปปลูกในนาจริงนะครับพื้นที่มีอยู่ประมาณ 15,000 ไร่ก็มีทั้งนาหว่านนาดำดำด้วยมือดำด้วยรถนะฮะคนที่ไปเยี่ยมชมที่นี่ก็สามารถชมวิถีชาวนาได้ทุกรูปแบบเลยพอเก็บเกี่ยวเนี่ยได้ข้าวเปลือกที่สมบูรณ์ก็จะไปคัดไปขัดไปสีในโรงงานที่ทันสมัยได้เมล็ดข้าวคุณภาพเรียกว่าพรีเมียมพร้อมเสิร์ฟในภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นทั่วประเทศแค่นั้นไม่พอครับทางฟูจิเขามีการทำเวิร์กช็อปอาหารญี่ปุ่นใช้ผักพื้นบ้านอาหารเหนือแบบน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องไส้อั่วแคบหมู พูดแล้วน้ำลายไหลเลยมาประยุกต์เป็นหน้าของซูชิและไส้ของมากิโรต่างๆนะครับแม่เห็นแต่ละคนนี่ถึงขั้นไม่วางตะเกียบกันเลยนะครับแล้วก็ทุกๆปีจะมีการชวนลูกค้ามามอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนแล้วก็มีการสร้างอาคารเรียนให้กับโรงเรียนในจังหวัดเชียงรายนะครับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวคนที่ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เรียกว่าอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจเลยแหละครับสวัสดีครับ
สุดๆเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่